สวัสดีจ้ะพี่น้อง โอ้เสียงกะแหบๆด้วยจ้ะไข่เสียงแตก วันนี้มาป่าอีกแล้วพี่น้องป่าที่เดิมแห่งเดิมมาหาหน่อไม้ไร้กออีกแล้วพี่น้อง อย่าสักษาเสียเวลาพี่น้องสวยแหละไปจ้ะไปหากันเลยมามา ไปเอาถังมาเอาถังมา มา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  มาเร็วๆ ไปหาหน่อไม้หาหน่อไม้ โอ้ยนี่นะ มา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 พี่นะตุปุติปีเลยพี่น้องหลายแห้งนี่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 กับแม่น ไปหาหน่อไม้งัดทางงัด มื้อนี้มีดอกไม้อายเก็บเอามาฝาก เสียงกะแหบมองใดเอามานี่ก่อน นี่ละ แถวนี่ละ ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือจะมีไหมนี่ มีบ่ล่ะเนี่ย หมานอีกแล้วพี่น้องมานี่มานี่เอานะนอน นี่นี่นี่ นอแรกทางในเด้อจ้ะ เอา หากใหม่ ฮะหน่อสวยๆจ้ะ เนี่ยพี่น้องงามแห้งนอ หน่อไม้ มาหาต่อพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้วมันหมานมันหมาน หน่องามๆเลยจ้าหาก หากใหม่หลายทางนี้ โอ้ย งามแห้งจ้าคุณน่ะ นี่นอหนึ่งพี่น้อง แม่งกินทั้งเทิงแต่ว่าได้อยู่เฮาก็ตัดไปมันคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเอาไปก็ได้ นี่ มันงาม หวานแห้งได้พี่น้องรุ่นนี้นะ พุ่นนะ อ้ายมันหมาน มันหมาน มันหมานมันหมานจ้าอุ้ยนี่นอหนึ่งนอน้อยๆนี่ แมงกินเอานอนี้ก่อนค่ะ อือ อ้าย ว้ายพ่ออีแม่เอิ้นหาแต่พ่อแต่แม่ พี่น้อง พี่น้องนี่มันสิอยู่จังสี่เด้อจ้ะเด้อนี่มาเบิ่งนี่นี่นี่ แม่นแท้ๆโอ้ยตุนุตินิ ตะมุตะมิได้นี่นา เบิ่งแหน่พี่น้องคันมันอยู่จังสี่เนี่ยนอสีขาวจ้ะ อือ อ่ะ เห็นบ่ ขาวรวยสวยเลยพี่น้องสุดยอดไปหาต่อค่ะ ตะมุตะมิอีกแล้วค่ะ แน่เห็นบ่พี่น้องนี่ ตาบดีบ่ได้กินนอขาวได้ หน่อใหม่อเมริกาก็ได้ เนี่ย งัดทางงัด อือ อืม
งัด
งัดทางงัด อืมน่ะ พี่น่ะ ขาวๆจ้า หาต่อพี่น้องหาต่อ ว่าอีกแล้วว่าอีกแล้ว หน่อนี่งามแฮงจ้า ว้ายดังเปาะโลดพี่น้องเนี่ย แล้วพี่น้อง แล้วมันหมานมันหมานอุ้ยสองนี่สองอันค่ะ เฮ้ยมันอยู่ไกลกันก็จำเป็นต้องซับเนาะพี่น้อง ว่าสิบ่เอาดอกตัวน้อยมันอยู่ไกลกันก็ต้องเอาคือเก่า งัดอือว้ายดังคอกโลด ว้ายน้อยๆจำเป็นต้องเอาจ้ะที่แรกว่าสิเอาไว้ล่ะมันอยู่ข้างกันเนาะ ไปไปไปข้างหน้า โอ้อีกแล้ว หน่อขาวขาว โอ้ย ปุ่นนะครักโลด พี่น้องมีแต่หน่อยงามมานี่นะ ห่วยมา มาเล่นอยู่นี่ฟ้าวๆนี่ ลูกค้าสั่งเร็วๆพี่นอนนึงพี่มาพี่ นี่ นี่ มา เนี่ย ลมเสียเนาะถือขู่ นี่เห็นบอนี่ นี่นี่มีหน่อไม้ น้องขุดเอามาฝาก เนี่ย งานอีกแล้วพี่น้องโอ้ย หน่อนี้รุ่นกลางๆค่ะไม่ค่อยใหญ่ แต่เอาได้ งัดทางงัด โอ้ยงามมากนี่แต่หน่องามๆรุ่นหวานๆเลยจ้ะรุ่นนี้นะ รุ่นหวานๆเลย พี่น้องท่านาง หมาดีเลยพี่น้องพี่น้องเอ้ยเสียงข่อยแหบข่อยเป็นหวัดเด้อ ขาวแห้งนอนนี่หน่อขาวๆเลยจ้ะ หอดมันค่าอีหยังล่ะ โอ้ย นี่นี่อันนึงนี่เด้นี่เด้สิไปใส่กล้อง นี่ มาโหลดโอ้ย ยาวโพด ดูลอง นี่เดี๋ยวอันนึงเนี่ย มีแต่รุ่นสวยๆ นี่อันนึงนี่ งัด งัดอีหลีตัวนี้นะงัดงัดออกจากไม้เอาไม้ฝรั่ง นั่นล่ะเออ นี่พี่น้องโอ้ย my god โอ้ยนอนน้อยๆบ่ดอก โอ้ย ก็ลืมใส่ถุงมือพี่น้องโอ้ยงามแห่งนอนนี่ โคนหน่อยๆซะมาโอ้ยนี่อันนี้ โคนหน่อยๆ สับขึ้นมาเนี่ยใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวหน่อยๆนึงอันนี้ ใส่ละโอ้ยนี่นี่ นี่ฝรั่งเห็นบ่ ซูมมาซูมมา นี่นอนนึงหน่อยๆอ่ะ ปุ่นนอนนึงพี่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  เดี๋ยวไปแคะมันเถอะมาพี่ นี่นี่ ไอ้ เนี่ย พี่น้องเออโอ้ย งามแฮง รุ่นนี้ที่อยากได้เนี่ย มน มนพี่น้องมนนี่สองนอนี่ เอานอใหญ่ก่อน โอ้ อุ้ยพุ่นน่ะ พุ่นนอนหนึ่งอยู่ข้างในงามแฮง นอน โอ้ย สามแปดมาน อีกนอนหนึ่งเอ้า เฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้ คืออยู่ในแท้ ใช่ เนี่ย เฮ้ ใจของเขา เสียนหน้าดีโคกสว่าง เพีย จ้าได้แล้ว หมานอีกแล้วกลุ่มใหญ่คนเฮ็ดผัวกะโลดนี่นี่ อู้ นี่ นี่นอนนึงนอนนึงจ้า เป็นหมู่เป็นกลุ่มๆปานเฮ็ดปวกพี่น้องนี่ นี่ โอ้ยเผาบังเด้ขนาดนี้นะ ฝรั่ง รุ่นใหญ่เลยรุ่นนี้ งามแฮะพอดีเลยรุ่นนี้ สองนอที่นี่ใกล้ๆกันนี่ละจ้านี่ เอานอนนี่ก่อน เออ เออ แห่ แห่อีกแล้วมื้อนี้แห่ โอ้ย ใส่ถังใส่ถัง นอนนึง เฮ้ย ตะเมาะตะแมะ ถ้าทั้งหากทั้งโคนอีหลีตัวนี้ พี่น้องโอ้ยข่อยนั่งแล้วเด้อ นี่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  เออ งัดทั้งงัดโอ้ย เป็นหมู่เป็นหมู่ปานเฮ็ดปวก โอ้ยคืองามแท้ โอ้ยนี่อันหนึงตะเมาะ ตะมุติมิ เออ นี่ อุ้ยพี่พี่มานี่ มานี่ค่ะมานี่ค่ะเมีย ออกเป็นหมู่ ว่ามันเห็ดปวก อะไรวะ อะไรวะ งามแห้งจ้ะ พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาขุดนำกันจ้ะ ตะออนซอนแห้ง ตะออนซอนมากเลยค่ะพี่นะโอ้ยโอ้ตัวนี้หน่อยแห้งคือสมอง ไป พี่น้อง พออีกแล้วคนเมื่อย ฮ้อน นี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย อ้วนๆเลยจ้ะนี่ อวบๆอึนๆ yes เอา ออกเป็นหมู่ปันเห็ดปวกกะโลดนี่อ่ะนี่นอนหนึงจ้ะ โอ้ย เอ้ย นี่ คนทางในอีกทางในอีกเดี๋ยวข่อยสิมาทางพี่เด้อ มาหมุน โอ้ย เออ นี่ ว่าคือน้อยแท้ โอ้ย ซ้ำค่อยหมานี่ โอ้ซ้ำหำหมาวะสะ ว่าบ่สุภาพอีกแล้ว เออ พี่อีกทั้งพี่อีกสองหนอ สองสองสอง โอ้ยข่อยเหยียบข่อยบ่เห็นโอ้ย บ่เอาดอก ใส่ล่ะ ฮะ โน่นี่บ่ข่อยเห็นอันหนึงบ่ โอ้ย ฮะ โอ้ย เนาะ อ่ามันนี่ under you under you อยู่ โอ้ยเนาะ อาจจะแม่นเหมือนนี่ก็ได้ เออว้าย งามแท้อันนี้ หาหน่อไม้บ่เห็น มือกล้องพะเทนโอ้ยอ้วนแห้งแฟตวัน
หมานคือเก่าพี่น้องสิไปจักเทื่อกับหมานคือเก่าเนาะจ้ะเนาะหน่อไม้เนาะหลายหลายพี่น้องเอ้ยตาอ่อนซ้อน เอาละจ้ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า